ตัวนี้เป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นพระเอกของงานเลยทำการยกให้ลูกค้าไปด้วยค่ะ 2 นิ้วเพิ่มนะคะ ให้เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้เลย เป็นสไตล์การแต่งชุด วายบอดี้แนวเมกานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่นฟอร์ด Channel one ค่ะ วันนี้นะคะแน่นอนค่ะเจอโอค่ะ โอก็มีรถนะคะ มารีวิวให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมอีกแล้วค่ะ เป็นสไตล์การแต่งชุด วายบอดี้แนวเมกานั่นเองค่ะ ลูกค้าสั่งจองจากออนไลน์อีกเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะโอก็กำลังจะเอารถนะคะ ไปส่งมอบให้กับลูกค้าถึงมือเลยนะคะ เดี๋ยวโอจะพาชมไปดูในคลิปเลยค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าสั่งจองเป็นรถรุ่น WILDTRAK ขับ 2 นั่นเองค่ะ ราคาขายที่ 132,000 บาทนะคะสำหรับสีดำคันนี้นะคะ ลูกค้าก็สั่งแต่งสไตล์เมกาค่ะ เป็นชุด วายบอดี้นะคะ หน้าใหม่นะคะ มาพร้อมกับชุดล้อแม็กขอบ 20 นะคะ ยก 2 นิ้วไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวโอจะพาชมค่ะว่าสไตล์การแต่งของรถคันนี้นะคะ ลูกค้ามีอะไรบ้างนะ มาดูในส่วนของด้านหน้าเลยเนาะด้านหน้านะคะโอดีไซน์การแต่งนะคะ ตัวนี้เป็น วายบอดี้หน้า F150 ตัวหน้าใหม่นั่นเองนะคะหน้าใหม่ก็จะสังเกตง่ายๆค่ะ นี่เลยจะเป็นไฟนะคะ 5 จุดแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟทั้งเป็นไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวเลยนะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ รุ่น WILDTRAK ของเราก็ยังอยู่นะคะ โอก็ใส่ให้ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ ของชุด วายบอดี้หน้า F นะคะ แล้วก็แข้งค่ะด้านล่าง แข้งด้านล่างตัวนี้นะคะ โอก็จะทำสีให้ลูกค้าได้นะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีดำนะคะ อันนี้ก็แจ้งงมาได้เลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้า FORD เหมือนเช่นเดิมเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED อย่างนี้เลยค่ะ 3 จุดนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟ C แน่นอนก็ติดมาอยู่แล้วนะคะ ในชุด F150 วายบอดี้และที่ขาดไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือโป่งข้างนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็น ไฮไลท์หรือว่าเป็นพระเอกของงานเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้น่าจะขาดไม่ได้ก็คือปกข้างซ้ายขวาหน้าหลังนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะยื่นออกมาจาก body รถนะคะ ประมาณ 2 นิ้วนั่นเองนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับซุ้มล้อแบบนี้เลยค่ะ สีสวยแบบนี้เลย ขนาด 3 นิ้วสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตกแต่งไฟหน้าให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จัดเซตใหญ่ให้กับลูกค้าเลยค่ะ เป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ มาพร้อมกับนี่เลย ไฟ daylight ตรงนี้นะคะ ลูกค้ามีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าในรุ่น Wildtrak ค่ะจะมีไฟ daylight อยู่แล้วนะคะ แต่โอก็เพิ่มนะคะ ให้เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีครีบมัสแตงค่ะให้ด้วย 3 ครีบนะคะ มีวงแหวนค่ะด้านนอกนะคะ เป็นแบบเหลี่ยม แล้วก็ด้านในนะคะ โอใส่ตาสีน้ำเงินให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ แล้วก็แถมด้วยชุดครอบไฟหน้านะคะ ให้กับรถคันนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสกู๊ปนะคะ ลูกค้าก็สั่งแต่งเป็นสกู๊ปรูปม้ามานั่นเองค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่าโอก็จัดทำเป็นสี two-tone ให้พอดีกันนะคะ ให้มัน match กัน ก็คือทำเป็นสี two-tone สีดำด้านตัดกับสีดำเงานั่นเองค่ะ แล้วก็เพิ่มตัวนี้ให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ นั่นก็คืออะคริลิกนั่นเอง อันนี้โอก็ติดเพิ่มให้กับลูกค้าไปค่ะ แล้วก็มาถึงพระเอกอีกชิ้นหนึ่งนะคะของเรานะคะ ทางนี้ลูกค้าก็เลือกสั่งเป็นแม็กขอบ 20 ลบ 44 ออฟลึก 44 เลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับยางเป็นยาง MT ค่ะ เป็นยางมัดนะคะ หน้ายางนะจะอยู่ที่ 33คูณ12.50 นั่นเองค่ะ ตัวนี้ขอบ 20 แล้วก็โอก็ทำการยกให้ลูกค้าไปด้วยค่ะ 2 นิ้วนั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าใส่แม็กยางใหญ่ ๆ ขอบ 20 ขึ้นไปแล้วเป็นยางมัดใหญ่อย่างนี้นะคะ ลูกค้าต้องยกหนีนะคะ ถ้าไม่ยกนะคะ ตรงนี้จะติดซุ้มล้อจะเลี้ยวไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่โอเปลี่ยนให้กับลูกค้าค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บันไดข้างของแฮมเมอร์นั่นเอง เราถอดบันไดเดิมลูกค้าออกนะคะ เราเปลี่ยนใส่เป็นบันไดเหล็กเลยของแฮมเมอร์นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานค่ะ แล้วก็ชุดครอบต่างๆนะคะ โอก็ติดตั้งให้ครบเรียบร้อยเลยค่ะ รวมถึงกันสาดด้วยนะคะ แต่ว่าด้านบนนะคะราวหลังคาค่ะ ตัวนี้นะคะ ติดตั้งมาพร้อมกับตัวรุ่น Wildtrak อยู่แล้วนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานจริงได้เลยนะคะ จะยึดอะไรหรือว่าจะโหนจะแขวนยังไงนี่คือทำได้หมดเลยค่ะ สไตล์การตกแต่งรถนะคะของลูกค้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคันนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเอาไปเป็นแบบอย่างได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นกันชนเหล็กของแฮมเมอร์นั่นเองเนาะให้มัน matching กันกับตัวบันไดข้างนั่นเองค่ะ กันชนท้ายเหล็กแฮมเมอร์ของโอนะคะ ก็มาพร้อมกับห่วงแดงด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟถอยด้านหลังค่ะ แล้วก็มีมาพร้อมกับตัวไฟส่องป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของเซ็นเซอร์ค่ะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ โอก็ติดตั้งให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED นั่นเอง เป็นรูปตัว C นะคะ รวมถึงตัวครอบฝาท้ายกระบะแบบเว้าโลโก้ด้วยค่ะ ซึ่งรุ่น Wildtrak ของเรานะคะ จะมาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ ที่เป็นกล้องมองหลังซ่อนอยู่ตรงโลโก้ค่ะ โอก็ไม่ลืมนะคะ ที่จะใส่ตัวครอบฝากระบะให้กับลูกค้าแบบที่มันเว้าโลโก้ได้นะคะอันนี้โอก็จัดให้แล้วนะคะ รวมถึงตัว roll bar ด้วยค่ะ roll bar ตัวนี้นะคะ เป็น roll bar ที่ติดมากับตัวรุ่น Wildtrak อยู่แล้วนะคะ ซึ่งมาใส่กับชุด วายบอดี้ ของเรา ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เท่สุดๆไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ที่เป็นรถของลูกค้าโอนะคะ โอกำลังจะไปส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าชอบนะคะ สไตล์การแต่งรถแบบนี้นะคะ สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตเดินทางไปส่งมอบรถลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ